ประจำวันจันทร์ที่ 23 มีนาคม 2563 นะครับวันนี้ ก็มีข่าวดีนะครับผู้ป่วยกลับบ้าน ได้ 7 รายนะครับ แล้วก็รับรายงานผู้ป่วยยืนยันเพิ่มขึ้น 122 รายนะครับนับเป็นลำดับที่ 600 ถึง 721 นะครับซึ่งได้จำแนกเป็นกลุ่มที่ 1 นะครับก็คือผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยหรือเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่พบผู้ป่วยก่อนหน้านี้นะครับในจำนวน 20 รายนะครับมีรายละเอียดดังนี้นะครับ 1.1 ก็มาจากสนามมวย 4 รายนะครับซึ่งเป็นพี่เลี้ยงนักมวยผู้ชม ที่เคยไปค่ายมวยสนามมวย พบผู้ป่วยที่จังหวัดนนทบุรีนครปฐมและอุบลราชธานีนะครับ กลุ่มถัดมาก็เป็นกลุ่มสัมผัสกับ 1.2 นะครับกับผู้ป่วยที่มีรายงานมาแล้ว 16 รายนะครับคือสัมผัสกับผู้ป่วยจากการไปสังสรรค์การทำงานกับชาวต่างชาตินั่งรถคันเดียวกันประชุม ร่วมประชุมกัน รับประทานอาหารด้วยกันนะครับอาชีพพนักงานส่งของพนักงานบริษัทนักเรียน พนักงานนวดครับได้รับเกียรติจากทางท่านรองปลัดนะครับเดี๋ยวท่านมาเสริมพวกเราอีกทีนะครับ วันนี้ได้นำเสนอไปก่อนนะครับครับ ก็ มีเรื่องของพนักงานบริษัทนักเรียนพนักงานนวดญาติผู้ใหญ่ <laughs> นี่คืออะไรนะครับ พบผู้ป่วยที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็อุบลราชธานีศรีสะเกษนะครับ กลุ่มที่2นะครับเป็น ทั้งนี้นะครับในกลุ่มที่1เนี่ยที่เราเคยติดตามกัน จากสถานบันเทิงก็ไม่ได้พบแล้วนะครับไม่ได้มีรายงานเพิ่ม กลุ่มที่2นะครับผู้ป่วยรายใหม่อีก10รายมีรายละเอียดดังนี้นะครับ 2.1 ก็คือเดินทางจากต่างประเทศชาวต่างชาติ4รายนะครับชาวไทย2รายกลับจากปอยเปตแล้วก็จากเยอรมนีชาวต่างชาติ2รายเป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์และฝรั่งเศสนะครับ 2.2 นะครับก็เป็นอีก6รายที่เหลือเป็นทำงานหรืออาศัยอยู่ในสถานที่แออัดต้องใกล้ชิดกับคนจำนวนมากหรือเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ6รายนะครับ ทั้งนี้ก็เป็นพนักงาน ผับบาร์นะครับพนักงานขับรถรับส่งชาวต่างชาติดีเจในผับผู้ป่วยเหล่านี้อยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีร้อยเอ็ดภูเก็ตกทมและกระบี่นะครับ ส่วน ยอดที่เหลือคือ92รายเป็นกลุ่มที่3เนี่ยได้รับผล แลบยืนยันพบเชื้อแต่อยู่ในระหว่างการตรวจสอบและสอบสวนโรคนะครับอยู่นะครับ เช่นเดิมนะครับกับรายการรายที่มีอาการหนักนะครับในผู้ป่วย7รายยังคงอยู่ที่ทางสถาบันบำราศนราดูรนะครับโรงพยาบาลเพชรบูรณ์โรงพยาบาลในสังกัดโรงเรียนแพทย์และโรงพยาบาลเอกชนนะครับทุกรายยังต้องการการใส่เครื่องช่วยหายใจและเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะครับโดยสรุปวันนี้มีผู้ป่วยกลับบ้านรวมแล้วเท่ากับ52ราย ยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาล668รายเสียชีวิตเดิม1รายนะครับรวมมีผู้ป่วยสะสม721รายนะครับ ในขณะนี้มีแนวโน้มผู้ติดเชื้อรายใหม่และในต่างจังหวัดเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นเคสกรณีอย่างที่ว่านะครับเรามีการ ย้ายถิ่นฐานกลับไป จากในช่วงของเหตุการณ์ <coughs> ในช่วงที่ผ่านมาในไม่กี่วันนี้นะครับเนื่องจากประชาชนบางส่วนเดินทางกลับภูมิลำเนาทั้งก่อนและหลังที่จะมีประกาศการปิดสถานที่บางแห่งในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ทั้งนี้นะครับทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับขอให้ทุกท่านที่เดินทางกลับไปเนี่ยได้รายงานตัวต่อเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ ซึ่งหมายถึงเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับ อันนี้ก็ในฐานะที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็น ประธานนะครับในการทำงานด้านนี้นะครับหรือท่านจะติดต่อไปยังโรงพยาบาลนะครับที่ทั้งเป็นโรงพยาบาลจังหวัดหรืออำเภอที่ท่านอยู่ด้วยก็ได้นะครับในอำเภอหรือสาธารณสุขอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือแม้กระทั่งอสม.หรือผู้นำชุมชนที่อยู่ใกล้ท่านแสดงตัวได้เลยนะครับแล้วขอมีโอกาสได้แสดงตัวเองนะครับแล้วก็ให้บอกว่าตัวเองมาจากกรุงเทพมหานครและต้องการที่จะใช้เวลาในการกักตัวอยู่14วันที่เราต้องการตรงนี้นะครับ ให้ทุกท่านได้ปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขให้กักกันตัวเองอยู่ที่บ้านอย่างเคร่งครัด อย่างน้อย14วันนะครับเราเคยมีประสบการณ์ของคนที่เป็นแรงงานจาก เกาหลีนะครับที่เดินทางกลับมาแล้วก็ทำอย่างนี้ทำแบบเดียวกันเลยครับ ไม่อยู่ใกล้ชิดคนอื่นสังเกตอาการเว้นระยะห่างระหว่างกัน 1-2 เมตรงดและลดการเดินทางโดยไม่จำเป็นไม่ไปในพื้นที่ที่แออัดและแยกสำรับอาหารเครื่องใช้ส่วนตัวทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงอาทิเช่นผู้ชมผู้ทำงานในสนามมวยอย่างที่เราได้แถลงข่าวเป็นประจำหรืออยู่ในสถานบันเทิงนะครับที่กลับไปนะครับยังภูมิลำเนาเพื่อไปพบพ่อแม่ภรรยา ที่กลับไปภูมิลำเนาพ่อแม่ภรรยาสามีลูกหลานหรือผู้สัมผัสใกล้ชิดกับกลุ่มดังกล่าวนี้แนะนำให้ต้องกักกันตัวเองและรักษาระยะห่างทางสังคมนะครับที่เราใช้คำนี้ไปบ่อยๆนะครับ social distancing นะครับเพราะมีโอกาสที่จะเสี่ยงรับเชื้อได้และขอย้ำนะครับว่ากลุ่มเสี่ยงหาก ยังไม่มีอาการ นะครับ มีไข้ไอน้ำมูกเจ็บคอปวดเมื่อยตามร่างกายขอให้กักกันตัวเองอย่างเคร่งครัดเว้นระยะห่างทางสังคมที่สำคัญยังไม่ต้องเข้ารับการตรวจหาเชื้อเพราะหากยังไม่มีอาการ ของโรคนั้น ก็จะมีโอกาสตรวจพบเชื้อ น้อยมากซึ่งส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าตัวเองไม่ป่วยและยังคงมีกิจกรรมทางสังคมขาดการระมัดระวังตัวเองและหากมีอาการป่วยหลังจากที่ทำให้ผู้ใกล้ชิดมีโอกาสรับเชื้อแล้วยังกลายเป็นผู้สัมผัสที่มีความเสี่ยงสูงและจะเจ็บป่วยตามมาอีกด้วยนะครับทั้งนี้ข้อมูลจากการ รับทราบมาจาก ห้องปฏิบัติการทั่วประเทศล่าสุดนะครับมีผู้เข้าขอรับการตรวจ ตัวอย่างทั้งหมดนะครับประมาณ 30,000 ตัวอย่าง แล้วก็เป็น ใน 30,000 ตัวอย่างนี้เราแยกแยะออกมานะครับเป็นผู้ที่อยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังหรือ PUI เนี่ยประมาณ 10,000 รายเท่านั้นเองและใน 10,000 รายนี้เป็นผลบวกหมายถึงผลที่ยืนยันว่าพบเชื้อเพียง 400 รายซึ่งเท่ากับ 4% นะครับนั่นหมายถึงว่าอีก 20,000 ราย ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องมาตรวจเลยนะครับก็เลยทำให้ ต้องมีการเพิ่มภาระงานนะครับ เช่นเคยครับขออนุญาตไปที่สไลด์เมื่อกี้นี้ผมเข้ามาเรื่องของเคสใหม่ก่อนนะครับเราปรับนิดหน่อยนะครับไปที่สถานการณ์โรคตามที่เรามีนะครับ ในภาพของสถานการณ์โรคโลกนะครับก็เป็นเรื่องของ confirm case นะครับของเมื่อวานนี้นะครับ 329,000 กว่ารายนะครับ ในรายที่หนัก 10,298 รายเพิ่มขึ้นประมาณ 3.1% นะครับแล้วก็หายดีแล้วเนี่ย 96,958 นะครับ แล้วก็เสียชีวิตตอนนี้ 14,433 นะครับก็ประเทศที่ยังมีจำนวนมากแล้วก็เพิ่มขึ้น มากกว่าทางจีนไปแล้วก็คือทางอิตาลีนะครับตอนนี้โดยเฉพาะการเสียชีวิตนะครับมากกว่าประเทศจีนคือ 5,476 นะครับแล้วก็ประเทศที่มีหลักเกินพันเช่นสหรัฐอเมริกานะครับสเปนเยอรมนีอิหร่านนะครับที่เป็นเคสใหม่นะครับของประเทศไทยเราเมื่อวานนี้อยู่ที่อันดับที่34คือที่ตัวเลข559ที่รายงานไปเมื่อวานนะครับ แล้วก็ สไลด์ถัดไปเลยนะครับไปที่ จำนวนไปที่กราฟที่จะบอกถึงจำนวนผู้ป่วย559รายนะครับเราจำแนกออกมาว่าเป็นผู้ป่วยชายอยู่ที่ประมาณ 67.2% ผู้ป่วยหญิงอยู่ที่ 32.8% นะครับจำนวนของผู้หญิงคือ229จำนวนของผู้ชายคือ370นะครับแล้วในช่วงวัยก็คืออยู่ในวัยสูงสุดคือ 30-39 ปีรองลงมาคือ 20-29 ปีเราถึงเน้นย้ำนะครับว่าคนกลุ่มนี้คือกลุ่มวัยทำงานที่เดินทางไปอยู่เกือบทั้งสิ้นนะครับแล้วก็มีกราฟ เอ๊ะไม่มีกราฟขึ้นมาเลยเนาะอ๋อด้านขวานะครับโอเคครับ ผู้ป่วยรายใหม่สะสมนะครับตอนนี้ก็คือ723รายนะครับแล้วก็เป็นรายใหม่ในวันนี้122รายเมื่อวานนี้188มีนักข่าวถามมาว่า188นี่มันพุ่งพรวดขึ้นมาตอนนี้เพราะสาเหตุอะไรนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของอย่างที่บอกไปที่ต่างจังหวัด ที่มีการตรวจเพิ่มมากขึ้นด้วยอันที่สองคือเราปรับระบบใหม่นะครับในนิยามจากเดิมนี้เราจะใช้2ผลปฏิบัติการจากห้องแลบ2แลบพูดง่ายๆนะครับตอนนี้เราตัดไปเพียงแค่เหลือแลบเดียวนะครับแล้วก็ เพราะฉะนั้น พูดง่ายๆคือผลที่ค้างท่อกันมาหลายวันใน วันที่20ก่อนวันที่21นะครับ ก็จะมี รวบรวมมาหลายวันก็เลยไป เพิ่มระบบทำให้ตัวเลข188นี่เพิ่มขึ้นในวันเดียวเป็นจำนวนหลักร้อยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ ยืนยันว่า มีเหตุหลายเหตุนะครับส่วน122ตัวนี้ก็จะเริ่มอัปเดตเป็นปัจจุบันนะครับเป็นรายวันไปแล้วนะครับ ครับผม แล้วก็ตัวเลขของ เมื่อกี้ที่บอกว่ามีการตรวจนะครับ เรื่องของห้องปฏิบัติการอยากจะนำเรียนว่าตรวจเจอเพียงแค่ 4% หลายคนตอนนี้มีความตื่นตระหนก ค่อนข้างกังวลมากนะครับอ๋ออันนี้เป็นอีกสไลด์หนึ่งนะครับที่จะบอกถึงเมื่อวานนี้อันนี้เป็นสไลด์ให้เห็นแล้วนะครับต่างจังหวัดเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว ขอไป ที่เรื่องของการตรวจ ตรวจทาง ภาพของการตรวจนะครับ มีไหมอ๋อไม่ได้ใส่สไลด์มาไหมมีสไลด์ไหมฮะโอเคครับครับ คือหลายท่านบอกว่าอยากจะไปตรวจอยากไปตรวจเราอยากจะให้ท่านได้ดูนะครับว่าการตรวจเพื่อจะหาเชื้อเนี่ย ต้องใช้วิธีทางการแพทย์โดยใช้พูดง่ายๆไม้พันสำลีที่ยาวมากๆแล้วก็ส่องเข้าไปถึง เขาเรียก nasopharyngeal area ก็คือพื้นที่หลังโพรงจมูกเข้าไปอีกนะครับที่จะไปแตะกับริมฝีปากข้างในลึกๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องล้วงเข้าไปลึกมากหลายคนออกมาบอกโอ้โหเจ็บจังเลยลูกนี้ไม่ไปดีกว่านะครับ เพราะการตรวจจะต้องเข้าไปถึงขนาดลึกอย่างนั้นถึงจะได้เชื้อออกมา ไม่ได้เป็นการง่ายนะครับแล้วก็มีความเสี่ยงด้วยทั้งในเชิงของการติดเชื้อของท่านเองที่ต้องไปโรงพยาบาล และสำหรับคนที่ต้องติด ที่มีไข้เท่านั้นที่มีอาการเท่านั้นควรจะไปถ้าไม่มีไม่ต้องไป นะครับเพียงแค่สังเกตอาการมีน้ำมูกอะไรทั้งหลายก็ บางครั้งบางทีถ้าไม่มีไข้ก็อยู่ที่บ้านแป๊บเดียวก็หายแล้วนะครับ